ฝากแฟนๆ toon United และเจ๊ดำติดตามมาได้ในทุกช่องทางเช่นเคยนะจ๊ะ Facebook Fanpage YouTube Channel และ TikTok ที่เดิมเลยกับ toon United ส่วน Line แอดเราเพิ่มเติมมาเพื่อความใกล้ชิดกันมากขึ้นนะ ก็แอดมาได้ที่ @toonunitedv1 ได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า แฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ ก็เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันทุกสัปดาห์แบบนี้กับ toon United featuring กับเจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางเลย แล้วก็ไลน์แอดของเราแอดกันมาได้ที่ @toonunitedv1 นั่นเองนะจ๊ะฤดูกาลนี้ต้องบอกเลยนะว่ามาเรียบๆมาเงียบๆแต่มาแรงใช้ได้สำหรับสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ล่าสุดบุกไปชนะพรรคพลังประชาไก่ของอันโตนิโอคอนเต้ปัดโทษสเปอร์ได้ 2-1 นะจ๊ะพาทีมทะยานเข้าสู่ top 4แซงหน้าแมนยูไนเต็ดและเชลซีขึ้นไปได้สำเร็จนะวันนี้เจ๊เลยขอเอาใจแฟนๆทูนอาร์มี่กันหน่อยนะพวกแกนะกับ 5 เกรด 5 สถิติของนิวคาสเซิลหลังทำผลงานได้ the best ไปเลย สถิติแรกว่ากันด้วยเรื่องของอันดับก่อนเลยนะนิวคาสเซิลทะยานเข้าสู่ top 4เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 11 ปี หลังจากครั้งล่าสุดที่เคยทำได้คือเมษายนปี 2012 หรือก็คือหลังผ่านนัดที่ 35 ของซีซั่นนั้นไปแล้วแผ่วปลายนะสุดท้ายดวงแตกตกไปจบอันดับที่ 5 ซะอย่างนั้น สถิติที่ 2 คือนิวคาสเซิลยกระดับชัดเจนจากฤดูกาลก่อนเพราะซีซั่นนี้หลังจากเล่นไปแล้วทั้งหมด 12 นัดในพรีเมียร์ลีกเก็บไป 21 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 6 แพ้แค่นัดเดียวในขณะเดียวกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะคือผ่าน 12 นัดเนี่ยเก็บได้แค่ 6 แต้มเท่านั้นจากการเสมอ 6 แพ้ 6 จมอยู่ในโซนตกชั้น แล้วก็กลายเป็นความเสียวปัสสาวะเหนียวจนต้องมาหนีตกชั้นกัน ดีที่รอดมาได้แล้วก็ต่อยอดมาได้น่าสนใจมากๆเลยพวกแกปีนี้สถิติที่ 3 คือนิวคาสเซิลแพ้แค่เกมเดียวหลังผ่านพรีเมียร์ลีกไป 12 นัด ซึ่งก็มีแค่ 3 ทีมเท่านั้นที่แพ้แค่นัดเดียวนอกจากนิวคาสเซิลก็มีอาร์เซนอลอันดับที่ 1 และแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 2 ของลีกซึ่งนี่ถือเป็นการออกสตาร์ท 12 นัดแรกและแพ้น้อยที่สุดเทียบเท่าฤดูกาล 1994-1995 และปีถัดมารวมไปถึงล่าสุดคือ 2011-2012 ซึ่ง 3 ซีซั่นที่เจ๊พูดมาเนี่ยนะสาลิกาดงจบในอันดับ top 6 ได้ทั้งหมดตอนปี 94-95 จบอันดับ 6 ปีต่อมาไปไกลถึงรองแชมป์และอีกฤดูกาลหนึ่งที่เจ๊ดำเล่าไปแล้วจากข้อแรกที่จบอันดับ 5 แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยเว้ยเฮ้ยสถิติปูมาให้สาวกทูนามี่ลุ้นไปพื้นที่ยุโรปได้เลยนะเว้ยสถิติที่ 4 เป็นของมิเกลอัลมิรอนนักเตะที่ร้อนแรงที่สุดของสาลิกาซาอุดีณขณะนี้เพราะกลายเป็นดาวซัลโวของทีมในพรีเมียร์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อยจากการทำไป 6 ประตูจาก 12 นัด โดยถ้านับแค่เดือนตุลาคมเนี่ยอัลมิรอนซัดไปแล้ว 5 ลูกยิงได้เกือบทุกนัดยกเว้นเกมที่เสมอยูไนเต็ด 0-0 คือถ้านับเฉพาะเดือนนี้เนี่ยนะมีแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่พ่อใครนะที่ยิงเยอะกว่าอัลมิรอนแต่เป็นปีศาจร้ายอย่างเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์ที่กดไป 6 ประตูนั่นเองแถมถ้าย้อนกลับไป 5 ประตูก่อนหน้านี้ของอัลมิรอนต้องใช้จำนวนเกมถึง 61 นัดเลยในการยิงได้แต่มาหนนี้ 5 เกม 5 ประตูก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยนะเพราะ 3 ฤดูกาลก่อนหน้านี้ไม่มีฤดูกาลไหนเลยที่อัลมิรอนยิงได้พรีเมียร์ลีกเกิน 4 ลูกและปีนี้มาแรงจริงๆต้องรอดูเลยว่าปีกชาวปารากวัยคนนี้จะยิงประตูแตะ 2 หลักได้ไวแค่ไหนและจะจบฤดูกาลนี้ยิงได้กี่ประตู สถิติสุดท้ายคือนิวคาสเซิลก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่ 5 ที่สามารถเก็บแต้มพรีเมียร์ลีกในปี 2022 ได้มากที่สุดคือ 59 แต้ม เยอะกว่าเชลซีที่ทำได้ 53 แต้ม และแมนยูไนเต็ดที่ทำไป 47 คะแนน ข้อนี้ตอนเจ๊เห็นตอนแรกตกกระจายเหมือนกันนะ ถึงก็ต้อง recheck เลย แล้วก็เป๊ะเลยพวกแก พอฤดูกาลก่อนเนี่ยนับตั้งแต่เปิดปี 2022 มานิวคาสเซิลเก็บไป 38 แต้ม จากการชนะไป 12 เสมอ 2 ส่วนฤดูกาลนี้เพิ่มอีก 21 ก็เป็น 59 พอดี เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยนะเข้ามาแล้วใช้ได้เลยนะ กับช่วงก่อร่างสร้างทีมนิวคาสเซิลยุคใหม่ โดยผลลัพธ์ก็คือเก็บแต้มได้มากมาย โดย 4 อันดับที่เก็บแต้มเหนือกว่านิวคาสเซิลในปีนี้นะไล่ขึ้นไปเลยแล้วกันนะ อันดับ 4 อาร์เซนอล 62 คะแนน อันดับ 3 สเปอร์ส 64 คะแนน อันดับ 2 ลิเวอร์พูลหรือพี่พรี 67 คะแนน และอันดับ 1 ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เก็บไป 69 แต้มจ้า และนี่ก็เป็น 5 สถิติที่น่าสนใจเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้แฟนๆสาริกาซาอุดีได้รู้กันเป็นกิมมิคสนุกๆ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปลุ้นกันไปยาวๆจ้ะว่าซีซั่นนี้จะบินสูงแค่ไหน และจะได้ไปบอลยุโรปเลยไหมพวกแกคิดว่าปีนี้นิวคาสเซิลจบอันดับเท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะจ๊ะเหมือนเดิมนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring เจ๊ดำในทุกช่องทางและฝากไลน์แอดเราไว้ด้วยนะแอดมาได้เลยที่ @toonunited V1 นั่นเองนะจ๊ะอ้าววันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าก็แล้วกันไปเว้ย